วิธีเปลี่ยนเสียงเรียกเข้าของเพื่อนแต่ละคนไม่ให้ซ้ำกันใน LINE แตะที่แอป LINE ต่อไปแตะที่หน้าหลักซ้ายมือล่างสุด แล้วแตะที่การตั้งค่า ต่อไปแตะที่โทร แล้วให้เราแตะที่เสียงเรียกเข้านะครับ ต่อไปให้เราแตะที่เพิ่มเพื่อน ให้เราเลือกเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเราเลือกเพื่อนเสร็จแล้ว แตะที่ตกลง เลือกเสียงเรียกเข้าได้เลยนะครับ เลือกเสร็จแตะที่ตกลง กรณีถ้าเราต้องการลบเสียง กดค้างไว้ที่เพื่อนได้เลยนะครับ แตะที่ลบ แล้วให้เราแตะที่ลบอีกครั้ง วิธีทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ